สวัสดีครับพี่น้องปอปายสุขุสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบครับมื้อนี้สิพามากินนะครับผมอันนี้นะครับสิเป็นไข่อ่าหอยเม่นนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น ปูไข่ดองนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนเดิมนะครับปูไข่ดองคลองขลุงนะฮะ นี่ก็เป็นแบบ กุ้งแช่ซีอิ๊วขาวอันนี้จะเป็นปลาไหลนะครับผมอันนี้จะเป็นไข่แซลมอนนะครับอันนี้จะเป็นมันปู นะครับโอ้ยมูสิกินยังก่อนพี่น้องเอ้ยไม่ได้แซ่บๆอันแรกที่เราจะกินนะครับคือไข่หอยเม่นพี่น้องครับ นี่อันนี้ไม่เคยกินเลยนะเนี่ยครั้งแรกนะ ดูดิ ดูดิ ก็ ราดด้วย นี่ไข่ปลาแซลมอน เรากินแบบไทยๆด้วยนะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ย ก็หม่มเข้าปากเลยนะ แน่นอน แล้วก็ แซลมอนเหมือนเดิม คำใหญ่ๆก็ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดจวด พร้อมเข้าปากพี่น้องครับ ดูดิ นี่อ่ะ เป็นคนชอบกินนะครับแต่ว่าเราไม่ชอบ วาซาบิเราต้องชอบน้ำจิ้มซีฟู้ด ต่อไปก็จะเป็นข้าวหน้าเอี่ยนนะครับ เนี่ยเอี่ยนของเรา โรย เอี่ยนหอมมากเลย ปกติจะไม่กินเอี่ยนนะ อืม อืมบ่ เอี่ยนมาเลย อืม อร่อยมากท่านผู้ชม อืม อร่อยมากเลย เนี่ยบอ โอ้ยคำใหญ่ๆกันเลยอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นมันปูเน้นๆเลยนะ ดูดิ ตักข้าวไปใส่ อืม อืม มันปูหอม เนี่ย แซ่บ อืม บ่ อร่อยมาก ก็จะเป็นกุ้งหมักซีอิ๊วขาวญี่ปุ่นนะ เนี่ยเขาก็จะห่อกินอย่างนี้นะท่านผู้ชมดูดิ หวานมาก หวานเหมือนเดิม หวานแซ่บแห้ง ดูดิ อืม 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 พี่แซวของเรา บอ อืม อืม เดี๋ยว ชิ้นใหญ่ๆเน้นๆเลย อืม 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 อร่อยมาก อืม ก็ต้องมีนะครับข้าวหน้าแซลมอนเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆกันไปเลย ต่อไปกินตัวมันแล้วก็จะเป็นไข่แซลมอน เน้นๆกันไปเลยท่านผู้ชมดูดิ ไข่แซลมอนสีทอง เน้นๆอีกคำหนึ่ง อย่าไปเงิด โอ้พระเจ้าอันนี้อันนี้เราจะใส่ซีฟู้ดนิดนึงเพื่อความเปรี้ยว ดู น่ากินไหมล่ะ เราก็มาถึงพระเอกของเราคือ ปูไข่ดองกินรอบไหนก็อร่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ไข่แบบเป็นไข่แข็งๆเลยอะ ไข่เน้นๆดูดิ อืม นี่โอ้ตายตาย น่าทานปะล่ะ อือหือ หืม หืม ปูไข่ดอง อร่อยต้องไว้ใจปูไข่ดองคลองขุงพี่น้องแซ่บอีดี อื้อหือ พระเอกของเฮากับปูไข่ดองคือเก่าพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ มันเป็นมันเลยแหละ อือหือ คือแบบ ดูดิ อืม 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 ไม่คาวนะ เนื้อปูเขาแน่นมากดูดิ ปูเป็นปูแน่นเป็นแน่น บ่ได้ว่าว่าโพดว่าอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย ถือเหล็กกระสือมากินเนี่ย อืม ดูดิ แดงจึ้งคืง อือซ้ำนี่เหรอพี่น้อง แซ่บแห้งผู้ใดอยากกินปูกะ ไปสั่งรสปูไข่ดองของคุณแซ่บ คือสั่งมากินจนจะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแหละ แซ่บแห้งนี่ คือบ่ผิดหวังเลย ซ้ำนี่